วันนี้นะครับผมก็เป็น งานแรกเลยของปีนี้นะครับ เป็นงาน Destiny Clinic นะครับที่ Future Park รังสิตครับ
วันนี้มาเหมือนเป็นครบรอบปีหนึ่งด้วยที่จริงๆปีที่แล้วมาวันที่ 6 ปีนี้มาวันที่ 7 ดีใจมากๆนะครับที่ได้เหมือนมาฉลองครบรอบ1ปีนะครับ
ก็มาที่นี่เหมือนกัน ครับผม
ก็บรรยากาศจะเป็นยังไงไปดูกันนะครับ
ครับผม
ข้ามแล้วข้าม
ข้ามยาวไป วันนี้ง่ายนะอันนี้ง่ายนะ
ที่อยู่เชียงรายเชียงราย วันที่เป็นปี เราจะรักได้ไหมช่วยทำให้ฉันมั่นใจ
น่ารักมากๆเลยนะคะสวัสดีปีใหม่
อ๋อ ก็แบบ
วันนี้นะครับจบแล้วนะครับกับงาน Destiny Clinic ที่ Future Park รังสิตนะครับก็วันนี้สนุกมากๆขอบคุณแฟนๆทุกคนที่มาหากันนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับเจอกันงานหน้าครับ
ครับ เจอกันครับ